กันแล้ว
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าทางช่องลูกสาว ชาวนา มื้อนี้เจ้ากุ้งกาสิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปหาหน่อไม้เนาะบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เบิ่งในตากะ <laughs> ตาก็จักเป็นหยังพี่น้องข้างนี้เป็นตุ่มเช้าแล้วข้างนี้บัดตื่นนอนเมื่อเช้านี่บัดบวมจักเป็นพี่ชัง ไปกับเช้าเกิดเช้าเต้ยแน่พี่น้องสองไป
สบายดีค่ะผู้ชม
ไปสามคนเฮาคือเก่านี่แหละสาวเต้ยสายหาพร้อม ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้หน่อไม้หรือบ่เนาะตาสาวกุ้งจักเป็นพี่ชังเลียวก็บ่เห็นเดี๋ยวนี้ฮะ <laughs> ไปกันเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้องแต่ว่าก็แดดเลย ขนาดตอนเช้าก็ยังแดดซำนี้สิช่วยๆจักสิแดดซำใดพี่น้อง พู้นแหละไปหาอยู่ห้วยนาเฮาพู้นแหละห้วยนาเฮาคือเก่าพู้นแหละเนาะไปเบิ่งไปชมกันเลยว่าสิได้หน่อไม้บ่หรือบ่มื้อนี้ค่ะคือสิบ่ส่งข้อยว่ะเจ็บตาพร้อมจักตาเป็นหยังตอนนี้เฮาก็มาฮอดบ่อนหาหน่อไม้แล้วเนาะพี่น้องเด้สาวเต้ยเพิ่นก็หาอยู่สาวเต้ยสายหาเห็นบ่อีหล่าคำแพง
เป็นอันหนึ่งแล้ว
เบิ่งพี่น้องป้าเพิ่นเห็นพุ้นดิ
โอ้มาแบบชอบเป็นไง
เพื่อสิเห็นซำนี้ก็เด้อพี่น้องหน่อไม้ยามนี้หายากเลย
น้อยน้อย
นี่พี่น้องใหญ่เติบ
โอ้เจ็บ
<laughs> สิตกห้วยแต่เช้าแต่เนาะมื้อนี้ฝนตกแล้วมันก็สิชุ่มๆแหละถ้าคนบ่หาก่อนก็สิได้อยู่ดอกพี่น้อง ถ้าเขาหาลัดหน้าแล้วก็คงสิบ่ได้ เพราะว่าเฮามาก็สายเติบแล้วจนเจ็ดแปดโมงแล้วเนาะพี่ก็ชอบเบิ่งดูนี่มาทางนาเฮาคือเก่า
เอ๊ะมันซับแต่คนหามันบอก
เขาหาก่อนแล้วบ่จักเนาะ
สามสองเวนแต่เหงามันบักไง
เมื่อน่ะเห็นในนี่แหละคำเขาสิบ่เอาเลยเบิ่งเกิดสิซับ
นะ
ตอนนี้เฮาก็เห็นหน่อไม้เนาะพี่น้องเจ้าเกิดเพิ่นหาหน่อไม้บ่เป็นเนาะให้เพิ่นเป็นมือกล้องซะมื้อนี้ข้อยเห็นยอดได้พี่น้องขนาดตาเจ็บได้นี่ยังเห็นคำแม่นตาบ่เจ็บโอ้ยซ้ำสิเอาหน่อไม้กินงูอีก มันปิ่นหักมันลงหลุมกันเลยชัดเนี่ย
ปิงจับกูกูหัวจะเป็นเบิ่งเลย
อ้าวก็ดีแหละหัวนั่นยังไง นี่พี่น้อง ซับเอาเบิดจงพ่อจะเงเอายากมั้ง ได้แล้ว ตอนนี้ก็เห็นหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง เผื่อสิเห็นยอดหนึ่งก็ มาได้อยู่หน้าตัวเองนั่น นี่พี่น้อง
เอ้ยเขาหนังช้างหมูแดงแล้วว่านี่เอ้ย
สองยอดจะได้เกิด
อืม
นี่โชคดีเลยพี่น้อง
หนูไม่แมงบ่จัก
ก่อนนี้ได้เสมอ บ่ได้บ่ได้แม่
เอ้ยหนังช้างหมูแดงอะไร
ขับเออนะ เล่น
เห็นปะ
เล่น
พออีกเลยพี่น้อง เดี๋ยว โอ้ยหายามแรงได้สำนีก็ว่าถือว่าดีแล้ว
ยำนาเราบ่อยากเอามันเนาะ
ยามหน้าเฮ็ดสำนีปิ่นดังนี้แล้วเจ้า
ทับเหนียวอ่ะ
เออ
มันคือสิแก่นั่น
ได้หาตัวถึง
เบิ่งแล้วสิ
เนาะพี่น้องเฮาก็เอาเอาแนงเอาช่างมันนำ มาแกงจ้ะ
นี่ไอ้กุ้งเขาเห็นทำไมไอ้กุ้ง
ใส่
นี่นี่
โป ใหญ่
เออเจ็บเจ็บ
นี่พี่น้อง ถือว่าใหญ่ได้นี่
ถือ
ครับเอา
เข้าไปแล้วนะ ไม่ บัดหรอ เจ็บเลย หมดกัดฮะ
อ่ะ เอาไปให้มันผูกมันเห็ดกระตาความอยู่อีกเกิด ไปเบิ่งหน่อไม้พี่น้องเช้าเกิดเพิ่นเห็นอันแรกหมู่หาจนสิเหมือ เพิ่นหาก็เห็นหน่อไม้ ฉันน่ะเกิดหน่อไม้ค่ะ เห็นเห็นก็เห็นต่างหมู่เห็นอยู่ป่าอยู่ก็ได้
อมตะ
<laughs> หมู่หาจนสิเมื่อเพิ่นหาก็เห็นพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เออมันเห็นอันใหญ่เติบได้เด้
พี่เห็น
เออเออเออมันแดงครบ เดี๋ยวเอาหน่อไม้โอ้ยไม่จำตาพระเจ้าตัวเอง
มันโดนใส่ตา
จะพ่นสามหอบก่อนเด้จึงเอา
อ่อนกว่าใครผิด
เพื่อที่ได้ เพื่อที่เห็น หมดแดงก็หลายเลยนะ เดินเผาหน่อไม้
เออกุ้งเพิ่นเห็นทำไมไง เพิ่นว่าสิพรเนาะท่านผู้ชม
<laughs>
แต่บ่มีเสียงตู้บ่
เสียดายแต่บ่มีเสียง
หมดเห็นทำไมใหญ่เดี๋ยวลืมใช่ทำไมน้อย
ลืมเลยเอาไม้ใหญ่แล้วจึงเอาไม้น้อย
เนาะ
ทางไปเสียงซับกับหูเลยพี่น้อง
ป้องัดแผลเสียมได้สิฮะ
ฮักก็ยากวะ
น้ำได้ทำไมอันนี้บ่
เป็นยังได้หน่อไม้
อืมอันบักใหญ่
นี่
โอ้
ขวัดเสียสักตา
ตำตากันได้
อ้าว
จับมา
ใหญ่บ่
นี่ท่านผู้ชม ก็ใหญ่เติบเนาะ
หมดสิเอามายังเบิดบ่
ได้เนาะ
ป้าความแก่เฮ็ดมัน
พออีกแล้วพี่น้อง
คือสิเมื่อยแฮงเสียงก็ได้
<laughs> ยับไปพุ่นเลย เมื่อยแล้วไปสิเห็น ลายอันนี้ได้พี่น้อง ก็เป็นปลายงอขึ้นมานั่น ก็บ่เห็นปลายสักปลายใส่เกิด เห็นแต่อัน ไม่ได้ปลาย ปลายสักองหลุม
ไม่ตายบ่แฮงเลย
บ่มันตายไปแม่นี่สัตว์อ่อน
ท่านผู้ชม
เห็นทำไมใหญ่
เกิบขาด
ขาด
<laughs> เดี๋ยวเห็นทำไมใหญ่ใช่หรอ ท่านผู้ชมวะ หาทำไมจนเกือบขาดวะ
นี่นะไม่นี่นะ นี่เองมันแหละ
เออเนี่ยเอา เสียมว่องบดสัตว์ทำไมมัน
ขาดเรียบร้อยแล้วนะทำไมฮะ
อันนี้เออกุ้ง
ตัวนั้นโดดปลายมันจนขาดเฮ้ย
เออกุ้ง อันนี้อ่ะ
นี่ไงเติบเลย
เกิบอันนี้เนาะ โอ้ยนะยังบ่มีเงินซื้อมันยังขาดอยู่
โอ้ ปลาโถ มันเด็กมันชักลงลึกนี่พี่น้องท่านผู้ชม บอดเดียวพอดกอลิแถวนี้ลูกดกอลิพี่น้อง ถ้าแม่นคนกับลูกดกผูทางหนักกระซับมันก็ถึกอยู่ นี่
เชื่อบ่อี
อะ
ทางเทิงพอ
ไปเบิ่งดูนางเตยผู้ได้บ่ ผูกอันใหญ่นะ ตอนนี้เฮากามาเอาผักเมี่ยงอยู่เนาะพี่น้อง ได้หน่อไม้แล้วก็หาผักเมี่ยงอีก ผักแว่นได้พี่น้อง ได้ยอดมันพูน้องอยู่ เอาผักแว่นเมื่อเมี่ยงแกงหน่อไม้ผู้ทั้งนั้นแล่นขึ้นแล่นลงอ้าวกุ้ยตาย
อืม
จะกินอยู่ดอก
นี่พี่น้อง มีแต่ขี้ตมยังไม่ได้ล้าง ผู้ใดที่ชาวกุ้งบ่ได้ตอบคอมเมนต์กะ ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ ชาวกุ้งเห็นอยู่แต่ว่าสิเข้าไปตอบแล้วมันก็ตอบบ่ได้ แต่มันบ่เห็นหั้นนะบ่แม่นตอบบ่ได้ เห็นอยู่เพิ่นคอมเมนต์มาแล้วก็ ที่เข้าไปตอบแล้วมันตอบบ่ได้เนาะพี่น้องพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ อือ
เขาเห็นเงินมาเต้นเกี่ยวกัน
โอ้ยเห็นนะกว่าเนาะเพิ่นบ่เต้นเลย ตอนนี้ก็โควิดระบาด ใกล้บ้านชาวกุ้งแล้วเนาะพี่น้อง เขาก็บ่ให้ไปไสแล้วตอนนี้ เขาให้อยู่แต่ในบ้าน เขาบ่ให้ไปบ้านใดเฮาก็มาโคกมาป่าหาหน่อไม้นี่แหล้ว
เอากูอ่ะ
อือหือ
นี่งอดงอดมันมักลอยเลยกูจะเอา
ช่วยเพิ่นพากันเหยียบเอ้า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  ผูกป่าบอน มาแต่เช้าๆผู้ปานนี้ยังบ่ได้เมืออยู่พี่น้องเอ้ย
เขาเราพากันกินนะ
<laughs> ผู้ก็เจ้าถ่ากินอยู่เฮือนเขาว่าสิว่าเป็นหน่อไม้หรือบ่เลยเขาว่ะ นี่
เออ
<laughs> ยามนี่ค่ะมันบ่อยากงามปานใดถ้ายามนาค่ะ ยอดมันสีมุก ยอดก็ใหญ่ เขาจนเก็บไปขายพู้นแหละ ยามนี้มันบ่อยากมีหาสิกินก็ยังยาก เฮาเห็นไว้เมื่อวานเฮาก็เลยเมียนใจพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาหาหน่อไม้
เอากูอ่ะ
มาสิ ป้อมีแต่ขี้ตม
เมื่อหลังแม่ว่าอยากกินไข่มาจัง
ป้อกินข้าวมาเมื่อกี้นี้อยากกินข้าว <laughs> เงินลาย
อืมแต่เบื่อเนาะ
นี่เนาะพี่น้อง ได้ผลยอดมันเกิด
แม่ป้า
เดี๋ยว
แม่ป้า
เราบ่ได้อยู่เว้ยโหหาเพียง
เดี๋ยวเนาะพี่น้อง
เจิดดินจับจุดจัด
นี่นี่ยอดมันอยู่ตื้นๆนี่ยอดมันบ่ได้อยู่ลึก
เอาแล้วไปทางนั้นเอ้ยกู
เออเอาแล้วก็มืออะไร
เมื่ออยู่เลยปะ
เมื่อทางนี้แหละคานเวิ้งไปพอ
ใช่ว่าสิไปทางนั้น
อองอองความหน้าแม่สิไป
ว่าจะสิว่าเพิ่นพอ
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ชาวกุ้งก็สิขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าใครมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวกุ้งเฮ็ดคลิปหน้าและคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง